หัวข้อในวันนี้คือหัวข้อที่ สองจุดสาม นะคะ การบวกและการลบเอกนาม เอกนามสองเอกนามจะบวกหรือลบกันได้ก็ต่อเมื่อเอกนามทั้งสองนั้นคล้ายกัน หัวข้อเอกนามคล้ายเราได้เรียนไปแล้วในคาบที่แล้วนะคะ ซึ่งนักเรียนน่าจะพอจำได้และรู้แล้วว่าเอกนามแบบไหนถึงจะเป็นเอกนามคล้าย ในกรอบสีฟ้าค่ะ เป็นวิธีการเบื้องต้นนะสำหรับการบวกและการลบเอกนามค่ะ เขาบอกว่าผลบวกของเอกนามที่คล้ายกันเท่ากับผลบวกของสัมประสิทธิ์คูณกับส่วนที่อยู่ในรูปของตัวแปร ส่วนผลลบของเอกนามที่คล้ายกันจะเท่ากับผลลบของสัมประสิทธิ์คูณกับส่วนที่อยู่ในรูปของตัวแปร เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างกันนะคะ จะได้เข้าใจมากขึ้น ตัวอย่างที่หนึ่งค่ะ จงหาผลบวกของ ห้า เอ กำลังสอง บี กำลังสาม บวก เก้า เอ กำลังสอง บี กำลังสาม อย่างที่บอกไว้ตั้งแต่ต้นแล้วว่า เอกนามจะบวกลบกันได้ก็ต่อเมื่อมันเป็นเอกนามคล้าย ซึ่งเราต้องเช็คก่อนว่าทั้งสองเอกนามเนี้ยมันคล้ายกันหรือไม่ เวลาเช็คเอกนามคล้ายอย่างที่ครูบอกเนาะว่าเราจะต้องดูที่ตัวแปรนะคะ เราจะสนใจที่ตัวแปร ตัวแปรในที่นี้คือ a กำลังสอง b กำลังสาม ซึ่งทั้งสองเอกนามเป็นเอกนามคล้าย เราสามารถบวกลบกันได้ อ่ะ มาเริ่มค่ะ ให้นักเรียนเขียนวิธีทำทุกข้อในการเรียนถ้ามันเป็นข้อที่แสดงวิธีทำนักเรียนต้องเขียนวิธีทำนะคะ แล้วก็ขีดเส้นใต้สองเส้นให้เรียบร้อยนะคะ ในทุกๆข้อ อ่ะ มาเริ่มค่ะ ห้า เอ กำลังสอง บี กำลังสาม บวก เก้า เอ กำลังสอง บี กำลังสาม อ่ะ เมื่อกี้อย่างที่เราบอกนะคะ เราจะเอาสัมประสิทธิ์มาบวกกัน ก็คือเอาตัวเลขมาบวกกันเราก็มาดูก่อนว่าสัมประสิทธิ์ในเอกนามแรกคืออะไร ก็คือเลขห้าใช่ไหมคะ ส่วนสัมประสิทธิ์ในเอกนามที่สองก็คือเลขเก้า เพราะฉะนั้นเราก็เอาห้ามาบวกเก้าค่ะ แล้วค่อยคูณกับตัวแปรในที่นี้ก็คือ a กำลังสอง b กำลังสาม อ่า นักเรียนก็บวกกันค่ะ ห้าบวกเก้าได้เท่ากับสิบสี่ เขียน a กำลังสอง b กำลังสาม ลงมาด้วยนะคะ อันนี้คือคำตอบของมัน โอเคไหมคะ ง่ายไหมคะ ต่อไปค่ะ ตัวอย่างที่สองค่ะ จงหาผลบวกของลบสี่ เอ บี กำลังสี่ ซี กำลังห้า บวกด้วยลบสอง เอ บี กำลังสี่ ซี กำลังห้า เหมือนเดิมค่ะ เช็คก่อนว่าเป็นเอกนามคล้ายไหม อ่ะ ดูที่ตัวแปร a b กำลังสี่ c กำลังห้า เหมือนกัน เพราะฉะนั้นก็เป็นเอกนามคล้าย อ่ะ เรามาบวกกันค่ะ วิธีทำ อ่ะ ลอกโจทย์ก่อนนะคะ ลบสี่ a b กำลังสี่ c กำลังห้า บวกด้วย ลบสอง a b กำลังสี่ c กำลังห้า เหมือนเดิมค่ะ หาก่อนนะคะว่าค่าคงตัวคืออะไรบ้าง ค่าคงตัวในที่นี้คือ ลบสี่กับลบสอง เพราะฉะนั้นเราก็จะเอาสัมประสิทธิ์นะคะ หรือค่าคงตัวนี่แหละ มาบวกกัน อ่ะ ก็จะได้เป็น ลบสี่ บวกด้วย ลบสอง แล้วก็ใส่วงเล็บให้มันหน่อยนะคะ แล้วก็คูณกับ a b กำลังสี่ c กำลังห้า ลบสี่บวกลบสองนะคะ ได้เท่ากับ ลบหก a b กำลังสี่ c กำลังห้า อันนี้ลอกลงมาเลยนะคะ ต่อไปตัวอย่างที่สามค่ะ จงหาผลบวกของ สิบสอง m กำลังสอง n กำลังสาม บวกด้วย ลบห้า m กำลังสอง n กำลังสาม บวกด้วย ลบแปด m กำลังสอง n กำลังสาม อ่ะ อันนี้ก็เหมือนกัน แต่ว่าจำนวนพจน์มันมากขึ้นนะคะ ก็ไม่เป็นไร เราก็ทำเหมือนเดิม อ่ะ เช็คค่ะ เป็นเอกนามคล้ายไหมคะ m กำลังสอง n กำลังสาม ทุกตัวเลย เพราะฉะนั้นเป็นเอกนามคล้ายค่ะ เราก็มาบวกกันนะคะ วิธีทำค่ะ สิบสอง m กำลังสอง n กำลังสาม บวกด้วย ลบห้า m กำลังสอง n กำลังสาม บวกด้วย ลบแปด m กำลังสอง n กำลังสาม อ่ะ ก็จะเท่ากับ จากนั้นค่ะ เราจะเอาสัมประสิทธิ์มาบวกกัน อ่ะ สัมประสิทธิ์มีอะไรบ้างคะ มี สิบสอง ลบห้า แล้วก็ลบแปด เพราะฉะนั้นเราก็เอามาบวกกันค่ะ ก็จะได้เป็น สิบสอง บวกด้วย ลบห้า แล้วก็บวกด้วย ลบแปด แล้วค่อยคูณกับ m กำลังสอง n กำลังสาม อ่ะ บวกเลขนะคะ คำตอบก็คือ ลบหนึ่ง m กำลังสอง n กำลังสาม แต่ปกติอะค่ะ ถ้าสมมติว่ามันติดลบหนึ่งแบบนี้ค่ะ เราจะไม่นิยมเขียนแบบนี้เนาะ เราก็เขียนใหม่เป็นลบ m กำลังสอง n กำลังสาม แบบนี้ได้เลยนะคะ อ่ะ ต่อไปค่ะ ตัวอย่างที่สี่ค่ะ จงหาผลบวกของ เจ็ด อี เอฟ กำลังสอง จี บวก สิบสอง อี กำลังสอง เอฟ จี นักเรียนดูก่อนนะคะว่า มันสามารถบวกกันได้ไหมนะคะ ให้ดูก่อนว่ามันเป็นเอกนามคล้ายไหมคะ ให้ดูที่ตัวแปรนะคะะเช็คตัวแปรก่อนว่ามันคล้ายกันไหม อันนี้สองอันนี้มันไม่ใช่เอกนามคล้าย เพราะอะไรคะ ตัวแรกเป็น e กำลังหนึ่งแต่อันที่สองเป็น e กำลังสองตัวแรกเป็น f กำลังสองตัวที่สองเป็น f เฉยๆ ซึ่งเลขชี้กำลังแต่ละตัวมันไม่เท่ากัน เพราะฉะนั้นข้อนี้มันไม่ใช่เอกนามคล้าย ดังนั้นเราบวกกันไม่ได้ แต่เราก็สามารถเขียนได้ค่ะ เราก็เขียนไปเลยว่า วิธีทำ ถ้าเป็นลักษณะแบบนี้นะคะลอกมาค่ะ เจ็ด e f กำลังสอง g บวก สิบสอง e กำลังสอง f g ข้อนี้ถ้าเขาให้บวกจริงๆคำตอบมันก็คือ เจ็ด e f กำลังสอง g บวก สิบสอง e กำลังสอง f g อันนี้มันคือคำตอบอยู่แล้วนะคะ เพราะว่ามันไม่สามารถบวกกันได้ โอเคไหมคะ ก็เขียนค้างไว้แบบนี้ อันนี้คือผลลัพธ์แล้ว ไม่ต้องไปพยายามรวมให้ครูนะ อ่ะ ต่อไปค่ะ ตัวอย่างที่ห้าค่ะ ตัวอย่างที่ห้าเขาบอกว่าจงหาผลลบของ ห้า เอ บี กำลังสอง ซี ลบกับลบสอง เอ บี กำลังสอง ซี ข้อนี้เป็นผลลบแล้วนะคะ อ่ะ มาเริ่มทำค่ะ เหมือนเดิม ต่อให้เป็นการลบก็ต้องเช็คก่อนว่ามันเป็นเอกนามคล้ายไหมนะคะ ให้ดูที่ ตัวแปรก่อน a b กำลังสอง c เหมือนกัน เพราะฉะนั้นเป็นเอกนามคล้ายเอามาบวกลบกันได้นะคะ อ่ะ วิธีทำค่ะ ห้า a b กำลังสอง c ลบกับลบสอง a b กำลังสอง c มันเหมือนกับการบวกแหละค่ะ แต่ว่าถ้าเป็นการลบเราจะเอาสัมปเอาสัมประสิทธิ์มาลบกันใช่ไหมคะอ่ะก็เช็คก่อนว่าสัมประสิทธิ์มีอะไรบ้าง สัมประสิทธิ์มีห้ากับลบสอง เพราะฉะนั้นเราก็จะเอามาลบกันนะคะ ก็จะได้เป็น ห้า ลบด้วยลบสอง คูณกับ a b กำลังสอง c อ่ะก็จะได้เท่ากับห้าลบลบสองก็คือเท่าไหร่คะ อ่ะคือเจ็ดนะคะ a b กำลังสอง c